บางกอกก็สิบกระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้พบกับมาวินนะคะและรายการบางกอกกระซิบ Gossip กระซิบวันนี้ค่ะมาวินจะมาอัปเดตกับผลงานซีรีส์เรื่องใหม่ของน้องหลิงหลิงแล้วก็น้องออมว่าได้มีการถ่ายซีรีส์เรื่อง Only You เนี่ยไปถึงไหนแล้วไปสัมภาษณ์กันเลยดีกว่าค่ะ
เริ่มเลย
นี่แหละนี่แหละนี่แหละเสิร์ฟความเฟียนจิ้นความหวานกันไปเล
โอ๊ยใจ
ย
ในเมื่อมาเจอแล้วก็ต้องถามเกี่ยวกับผลงานซีรีส์ล่าสุดของคุณทั้งสองคนเห็นภาพถือปงถือปืนมันจะบู๊ขนาดนั้นเลยเหรอคะคุณหลิงหลิง
หวิว ยังไงเซะ
สุดๆค่ะก็จะมี action ถือปืน character จริงๆคล้ายๆหลิงเลยค่ะเป็นคนที่ไม่ค่อยพูดแต่ว่าจะมีความเห็นคนโดนรังแกไม่ได้ชอบความถูกต้องงานหนักๆก็คือปกป้องคนที่เรารักนั่นเองค่ะ
โอ๊ยใจหวิว
นั่นก็คือ
นั่นก็คือคุณไอล่า
คุณไอล่าโดนทั้งเรื่องเลย
น่ารักค่ะ
เรื่องนี้คือชื่อ
ก็ ชื่อไอร่านะคะรับบทเป็นออมค่ะ
<laughs> เริ่มเลย
ออมค่ะรับบทเป็นไอร่านะคะ ก็ character จะมีความแสบเป็นคนที่คลั่งรักติดพี่ตะวันมาก ส่วนในเรื่องอื่นก็โดนกลั่นแกล้งแล้วก็เป็นแม่พระไม่เอาคือใคร
อ๋อ ย ซึ่งโดยปกติแล้วชีวิตจริงคุณเป็นคนยอมคนไหมคะ
ก็ยอมนะ
เป็นคนน่ารักแต่ในเรื่องต้องให้เขาปกป้องเรา
ใช่ เหมือนแบบเปิดฝาขวดน้ำเองไม่ได้
แม่
เป็นเรื่องที่สองแล้วที่คุณได้ร่วมงานกันรู้สึกว่าต้องปรับจูนอะไรอีกเยอะหรือเปล่า
ยังไงเซะ
สิ่งที่ยากคือต้องทำเป็นไม่สนิทกันต้องทำเป็นไม่สนิทกันนี่แหละค่ะ
คืออุปสรรคแรก
แล้วคุณลิงหลิงล่ะ
คือเรากลัว character มันซ้ำมากเราก็เลยพยายามเพิ่มอะไรให้กับตัว character แล้วก็หาความแตกต่างเพื่อที่จะให้แฟนๆไม่ติดภาพคุณหมอกรดาแล้วก็น้องเอิญค่ะ
ปีหน้ามี plan ที่จะไปเสิร์ฟความสุขให้แฟนคลับต่างประเทศเยอะไหมคะ
ยังไงเซะ
มีค่ะ มี plan ที่จะไป fan meet ต่างประเทศอยู่
เอา
ใช่ปีหน้าเราก็จะมี plan ออกจากโซนเอเชียแล้วบินไปหาแฟนๆไกลขึ้น
พักสักครู่ค่ะเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะมาถามเรื่องการถ่ายแบบของทั้งคู่ดีกว่าพักสักครู่ค่ะ
บางกอกก็สิบกระซิบ บางกอกก็สิบกระซิบ
เบรกนี้ก็ยังอยู่กับน้องออมแล้วก็พี่หลิงหลิงคองที่มาเสิร์ฟความสุขจนล้นสุดหัวใจ
หวานเจี๊ยบ
เอ๊ะเดี๋ยวนะ
โพส
ถามนี่นะนี่สองคนนี้ดีกรีในการช่ำชองการภาพนิ่งอ่ะใครมี
ยังไงเซะ
ใครมีมากกว่าหรอใคร
เออแบบว่า
พี่หลิงเพราะว่าพี่หลิงเป็นคนที่ถ่ายแบบเก่งมาก
อ่ะ
แรกๆออมจะต้องคอยถามพี่หลิงเสมอเลยว่าแบบโพสยังไงดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ น้องออมมุมไหนที่กล้องมาแล้วจิกปุ๊บแล้วรู้เลยว่ามุมนี้รอด
ยังไงเซะ
หนึ่งสองสาม
เออนี่
เอาจริงๆ รอดบ้างไม่รอดบ้าง บางวันกินส้มตำมาตอนคืนอะไรเงี้ยก็อาจจะบวม
<laughs> คุณหลิงหลิงบ้างดีกว่า
ได้หมดเลยเขาอยากได้หมดไหนเราก็จัดให้
สมมติต้องสอนพี่สองหนึ่ง
งั้นทุกคนอะพลาดออม feel แบบ feel เนี้ย
อ๋อ
นึกออกปะ
อ่ะสามสองหนึ่งโพส อืมดิฉันเหมือนขอเขามาอยู่ด้วยเหมือนว่าเกาะหลังน้องออมขอส่วนบุญยังไงก็ไม่รู้ แล้วสมมติว่ามีซีรีส์เรื่องต่อๆไปน้องออมอยากจะลองบทบาทไหนที่รู้สึกว่าท้าทาย
อยากเล่นเป็นผีค่ะ
จริงเหรอผีหน้าหวานขนาดเนี้ย
ก็เป็นผีแบบสวยๆไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็อานงไงผีอานงยังสวยเลย
โอ้อนงอะ
เออใช่ใช่ใช่หนึ่งในร้อยใช่ไหมที่คุณยาย่าเล่น
อานงหลิงอ่ะอยากเล่นเป็นสาวห้าวๆนิดนึงเซอร์ไม่ยอมคนแล้วก็เจอผีต้องปราบผี
นี่ผียืนตรงนี้แล้วคุณจะปราบยังไงหนึ่งสองแล้ว
ยังไงเซะ
แล้วถ้าเกิดจะปราบผีน่ารักตอนนี้แล้วหนึ่งสองสาม
ยังไงเซะ
อานงมาอยู่กับเราอานงมาอยู่กับเรา
ชวนผีมาอยู่ด้วย
ขอบคุณที่คอยอยู่เคียงข้างกันมาเสมอค่ะรักพวกคุณที่สุดในโลก
อยากจะขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ support เราจนถึงทุกวันนี้ขอให้เราได้จับมือกันไปเรื่อยๆนะคะขอบคุณค่ะ
อุ้ยพูดดีมากขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งคู่ค่ะ
บางกอกก็สิบกระซิบ